สวัสดีเพื่อนๆจาก Moe Traveller ถ้าตาม YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมวัน Open House ของมพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ วันนี้เราจะไปไม่ไปแค่ ทั้งหมดสามโซนก็คือบางแค่บางส่วนเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางอันก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ ตัว Moe Traveller สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปพาไปโซนก็คือโซนทำแบรนด์แล้วก็โซน FIET แล้วก็โซน Architecture นะครับ เราไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้างตามมาเลยครับ แรกเราอยู่ตึกที่ศศต คือสำหรับ อาคารนี้เป็นสำหรับ ผู้ที่เรียนสำผู้ที่เรียนโครงการพิเศษของคนพิการทุกประเภทนะครับตั้งแต่ประเภทที่สามถึงเจ็ด เรามาดูกันว่า งาน Open House มีอะไรขายบ้าง ตรงนี้ก็คือเคสมือถือแล้วก็ สำหรับผู้หญิงก็คือจะเป็น gift shop โอเคกลับมาดูตรง หนูหนอนนี้เขายังตั้งขายของไม่เสร็จ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่ามัน คนค่อนข้างเยอะ อันนี้เขาจะมาตลาดนัดจะมาขายอังคารถึง ศุกร์แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษเขาจะมาขายในวัน Open House ก็จะมีของทอดแล้วก็เนื้อย่าง โอเค มือถือช้านิดนึงก็อย่าว่ากัน ข้างบนมีแค่ ขนม ขนมนะครับ ก็จะมีแค่ นาโชสแล้วก็ ขนมเบื้อง มาดูฝั่งนี้ก็คือฝั่งศศต อันนี้คือ มีอันนี้คือข้าวกะเพรานะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์การศึกษาต่อเนื่อง ฟังเอาไว้นะ อีพวกขออภัยนะขออนุญาตพาดพิงนิดหนึ่ง ฟังนะ พวกที่ดูถูกการศึกษาของคนพิการจงจำเอาไว้ด้วยนะไม่มีใครแก่เกินเรียนโดยเฉพาะป้าลีน่าออสเตรเลีย ด้านซ้ายก็จะเป็นผู้ อาจารย์ที่สอนออกแบบสื่อส่วนด้านขวาก็คืออาจารย์ที่สอนโปรแกรมสำนักงานนะครับ ตอนนี้เปิดรุ่นที่สิบสามเดี๋ยวผมจะเอาเอาวางไว้ใต้คลิปและให้ ใครเป็นคนพิการ มาเรียนกันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามต่อที่ซุ้มอื่นโซนนี้เป็นโซนวิศวกรรมเครื่องกล
ก็ใส่ได้นะคะเสื้อ Open House ค่ะ
อันนี้คือวิศวกรรม Open House มันจะมีลองถ้าน้องๆเข้ามาก็ลองอ่านดูแล้วกัน นี่ครับ ป่ะ อันนี้เขาขายเสื้อ Open House ตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว
อ่าระหว่างน้องๆอาจจะรอเวิร์กช็อปหรือรอแบบ
อันนี้เขากำลังจะมีเริ่มที
อ่า สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนได้บ้างดีกว่าพี่ไอซ์
แคส หกเก้า
ก็ร้านเครื่องดื่มเลย
ขออนุญาตนะครับ
ตรงนี้เอง
อา
อย่างอเม่ซอนเนาะ
สามารถกดโพสต์ดู
อ่า
รวมถึงอินทนิน
ได้เลยนะครับ
ครับผม
รวมถึงที่เปิดใหม่เลย
ครับผม
สตาร์บัค
อ่าไม่ก็
อ่า
อ่า
สามารถไปหอพักชายหอพักหญิงเพื่อเติมพลังได้ก่อนหรือว่าไกลๆภาคเราหนึ่งก็จะเป็นเค
เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆของมจธกัน อันนี้คือสวนน้ำ สวนน้ำพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะจะจะมีพวกนักศึกษาเขาจะมาทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการตั้งค่าวิศวกรรมเครื่องกล เดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้ครับ อันนี้จะมีบูธสินค้ามากมายที่ตึก แอล เอ็กซ์ นะครับ อันนี้เห็นเต็นท์สองเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเต็นท์นะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันแรกของนิทรรศการคลิปวันนี้วันชายทำวันที่สิบ ส่วนวันที่อัปโหลดจริงก็น่าจะเป็นวันนี้ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ตั้ง ตรงนี้มันยังไม่ได้ตั้ง เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นบูธเครื่องเสียง น่าจะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ผมว่า อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เป็นห้องเก็บของ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปถ่ายห้องเก็บของ เดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่ป่ะ อันนี้คือถ่ายตอนเช้าแล้ว เราไปที่อาคารเรียนรวมสองมันจะมีบูธอีกในอาคารเรียนรวมนี้เข้ามาได้แล้ว นั่นคือ Life Learn Level Up ตรงนี้ น่าจะเป็นคอร์สอบรมอ้อม เกม เกมของมจธชื่อชื่อแอป Suno รับเพิ่มเพื่อนได้ตรงนี้นะ อันนี้ยังตั้งบูธอยู่เดี๋ยวกลางวันจะมาถ่ายอีกรอบ เดี๋ยวเรามาถ่ายแค่ร้านอาหารกันก่อน เดี๋ยวกลางวันจะมาถ่ายนี่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตั้งบูธอยู่ยังไม่ว่าง ตรงนี้คือโต๊ะอาหารปกติเขาจะวางไว้ตรงด้านตรงนี้ ครับด้านปกติ อันนี้คือ
แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิการบดีนะครับรวมถึงผู้บริหาร
ทาโกะจังร้านนี้อร่อย จะอร่อยร้านหยก
แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่
อันนี้ยังตั้งบูธไม่เสร็จ
ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ
อันนี้เป็นร้านประจำร้านไส้กรอกลูกชิ้น
กิจกรรมของเรานะครับก็คือ Journey of Discovery ในครั้งนี้นะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ยังไม่ตั้งไม่เสร็จอันนี้เป็นร้านยำวุ้นเส้นร้านเนี้ย
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรทวีภูเงินเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผัดไทย ยำหมูยอ ไก่ทอดปลาทอด อันนี้เป็นร้านย่อย โมจิผลไม้ ข้าวไก่ย่าง ชุบไก่ ข้าวหมกไก่ทอด
ลำดับต่อไปนะคะ
ก๋วยจั๊บ
ขอเรียนเชิญค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุนทรเจียนะคะ
หมูย่างไก่ย่าง ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมกทะเลย่าง ร้านนี้เจ้าอร่อย เมื่อวานกินแล้ว อันนี้กาแฟดริป
Open House
อันนี้คือกับกาบมาร์เก็ต <laughs> ด้านล่างก็จะเป็นกับกาบมาร์เก็ต ก็คือเอามาจากสสตแล้วมาย้ายไปอยู่ที่ แอล เอ็กซ์ อันนี้คือร้านขายเครื่องประดับ อันนี้ร้านขายน้ำเครื่องดื่มแล้วก็ร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะอ้อมไปเพราะว่าตรงนี้จะมีคน ถ่ายรูปอยู่ร้านเสื้อผ้านี้เสื้อผ้าเยอะแยะ ขอโทษนะครับ อันนี้ ลงทะเบียน นะครับ อันนี้ลงทะเบียนอะไรครับ อ๋อไม่เกี่ยวครับ ขอโทษครับ
ตลอด สิบห้าปีที่ผ่านมานี้
ครับครับ
เรามุ่งเน้น
อันนี้ลงทะเบียนมือนะ
การเรียนรู้
ไม่ใช่ลงทะเบียนเครื่อง
แบบ hands on นะครับ แล้วก็
อันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้ซื้อน้ำแถมดูดวงราคาถูก
ให้ได้ประสบการณ์
สามสิบเก้าบาท ร้านปลาหมึกย่าง
เราไม่ได้สร้าง
อันนี้ร้านขายน้ำ
บัณฑิต แต่เราจะสร้างนักบุกเบิก
อันนี้ร้านขายพวงกุญแจ
และนวัตกรที่เป็นมืออาชีพนะครับ
gift shop แล้วก็มี gift shop ตรงนี้ ยำ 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 อันนี้เครื่องดื่ม drip
หมายการเดินทางตามชื่องาน
กาแฟ
Journey of
แล้วก็นักล่าอาหาร
แห่งการค้นพบนี้
อันนี้เฟรนช์ฟรายยังทำไม่เสร็จ
น้อง
เดี๋ยวเราจะ
การเรียนรู้
พักคลิปก่อน ขอไปกินข้าวสักครู่นะครับ ฟีโบปั้นเด็กไทยสู่โลกอนาคตหุ่นยนต์ระบบ เอ ไอ ใครที่ใช้ Copilot Google Gemini ChatGPT DeepSeek หรือ GenCraft Recraft อะไรก็แล้วแต่ก็ สนใจก็มาดูการประดิษฐ์ การทำหุ่นยนต์ได้เลยครับ นี่คือของฟีโบของมจธนะครับ อันนี้ดังถึงไกลถึงประเทศญี่ปุ่นเลย ของสสท เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ นี่ โอเคนะครับ ฟิสิเลีย สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาม.ปลาย ต้องจบ ฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็เลขให้เรียบร้อย แต่สำหรับผมผมจบไปประมาณโอเป็นเด็กสี่แปดผมเป็นเด็กสี่แปดนะครับ พูดง่ายๆคือเด็กสี่แปดอู้ตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเธอเอ้ย อันนี้คือหลอดทดลองวิทยาศาสตร์ อันนี้ ขออนุญาตนะครับอันนี้ดูเหมือน โมจิชีสเลยโอ้โหแต่ห้ามทานนะจ๊ะ แล้วก็นี่ ฟิสิกส์อุตสาหกรรม ภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ของรางวัลเป็นกล่องจุ่มยินดีต้อนรับเข้าสู่ตึกศิลปศาสตร์ซึ่ง
โอเคครับ
โครงการพิเศษของคนพิการจะต้องมารวมกันที่นี่เพื่อเป็นทำพิธีเปิด เราจะมารู้จัก คณะศิลปศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์กัน แล้วก็คณะ วิศวกรรมระบบปัญญาประดิษฐ์กัน Science Art Scientist จะต้องถูกใจสิ่งนี้ เรามาดูที่ Medical Science and Media นั่นก็คือกายภาพการออกแบบก็จะเป็นบูธแบบนี้ ก็คือจะคล้ายกับเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ออกแบบ นิเทศศิลป์แต่เป็นโครงการของ เป็นไม่ใช่โครงการเขาเรียกว่าออกแบบนิเทศศิลป์ International นี่ครับ นี่คือตัวอย่างออกแบบนิเทศศิลป์ International นะครับ นี่ครับ อันนี้คือออกแบบ นิเทศศิลป์บรรจุภัณฑ์โปรแกรมที่เราต้องเรียนก็มีโปรแกรม Photoshop Illustrator InDesign Lightroom Premiere After Effects แต่ถ้าเป็นเป็นโครงการพิเศษจะเหลือแค่ Photoshop Illustrator After Effects Lightroom จะเป็น Lightroom มือถือนะครับ นี่คือ Media Arts ของ Kmutt ก็คือห้อง SoAD อันนี้คือออกแบบบรรจุภัณฑ์ ใครเรียนโครงการพิเศษได้เรียนออกแบบบรรจุภัณฑ์แน่ นี่คือเรียนวิชาการออกแบบการ์ตูน อันนี้การใช้ After Effects นะครับแล้วก็การใช้ บางที่ก็จะใช้ Procreate ในการออกแบบ อันนี้ของบูธของ SoAD ครับ เออครับ ขอโทษที่เสียงดัง อันนี้คือ การออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม การนี้ครับนี่คือการออกแบบหลอดใครเรียนวิชาละลายพฤติกรรมก็ต้องเจอวิธีการออกแบบหลอดนะครับการออกแบบไพ่ซึ่ง ของผมมีการออกแบบไพ่อะไรนะ ไพ่ Oracle เกี่ยวกับวรรณคดีไทยเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปทั้งสองคลิปคือโรงเรียนวิชา โครงการพิเศษออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ และบรรจุภัณฑ์กับ อ่ะ โซอาดีนี่คือห้องโซอาดี เสียดายครูในโซอาดีไม่ได้มาด้วย อันนี้คืออ่านแบบ ขออ่านเป็นมา Marché aux puces de Saint โออูยอง ก็คือความเป็นมาคือโดยเป็นตลาดสายสินค้าของใช้โดยทั่วไปเอาตายละ สินค้าโดยทั่วไป ได้รับความนิยมกลายเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่ขายสินค้าประวัติคุณภาพสูงรวมถึงการของโบราณในประวัติศาสตร์นี่คือปอล นี่คือ Marché โพปอลแบร์ สินค้าก็คือสินค้าของเก่าที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ผลงานทางศิลปะเสื้อผ้าเครื่องประดับและ ของสะสมความเป็นมาของ แมซาโตดีซอ ลอเรนโซ อันนี้น่า มีทั้งโซนในร่มและโซนกลางแจ้งบรรยากาศของตลาดเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเก่าผลงานศิลปะวัฒนธรรมฝรั่งเศสเหมาะสำหรับนักสะสมการออกแบบของผลงานทางศิลปะ มาดูของผลงานของประเทศญี่ปุ่น อามีมา โตโยสุ Fish Market หรือว่า โตโยสุซาคานะอิจิบะ ก็จะได้ว่าโตโยสุซาคานะอิจิบะเป็นตลาดปลาที่สำคัญของโตเกียวประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าปลาที่สำคัญต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น ความเป็นมาคือซึกิจิ Fish ฟุซึกิจิ ซาคานะซึกิจิซาคานะ อิจิบะซึ่งเคยเป็นตลาดปลาที่มีเคยชื่อเสียงในโลกได้ย้ายมาจากเป็นโตโยสุ ซาคานะอิจิบะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อยกระดับการจัดการและอำนวยความสะดวกให้มีมาตรฐานสูงนอกจากนี้ยังมีความควบคุมความปลอดภัยในการซื้อขายปลามากุโร่หรือทูน่าและสินค้าต่างๆอย่างเข้มงวดนี่คือตึกของ โตโยสุขออภัยซึกิจิซาคานะอิจิบะหรือตลาดปลาซึกิจิ Fish Market นะครับตลาดปลาก็มีปลา มากุโร่หรือปลาทูน่าผลิตภัณฑ์อาหารทะเลและก็สินค้าจาก สินค้าแปรรูปโตโยสุซาคานะอิชิบะมีกิจกรรมในการประมูล ปลาทูน่าในช่วงเช้าซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมการประมูลปลาทูน่าได้เวลาจำกัดนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับประมูลวิธีการจับปลาของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตลาดนี้นี่ครับ แล้วก็ ตลาดนัดจตุจักรก็คงไม่ต้องอธิบายตลาดรถไฟ แต่ตลาดรถไฟมันจะขึ้นชื่อเรื่อง น้ำหอมเฮมอโรมากับข้าวผัดสเปนหรือปาเอย่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกัน เสียดายมันไม่มีมันจะมีตลาดของประเทศเซอร์เบียชื่อว่าตลาดโนวิซาดด้วยแต่ว่าในนี้เขาไม่ได้เขียน ประเทศเซอร์เบียเขาจะขึ้นชื่อด้านตลาดนั่นคือตลาดโนวิซาด มา อันนี้ได้ข้อมูลมาจากเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์เซอร์เบียที่ชื่อว่าพี่อุ้มสุรินทร์ ตอนนี้เขากลับบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้เล่า ให้ฟังอันนี้คือคาร์นิวัลของประเทศต่างๆถ้าเป็นของประเทศไทยก็จะเป็นคอนเสิร์ต ก็จะมีสองคอนเสิร์ตที่มาจากญี่ปุ่นก็คือคอนเสิร์ตมาจาก Summer Sonic ของประเทศญี่ปุ่นจะมีทุกค่ายมารวมกัน รวมถึงค่าย อาร์ เอส ก็จะมี เนฟ วัน ดิเซียน แล้วก็ ดีน่า บางทีก็จะมี Just Improvise มาด้วยอันนี้คือ การออกแบบโดยการใช้หลักทฤษฎีสีนะครับอันนี้ของห้อง SoAD ใน วิชาศึกษาทั่วไปก็ต้องไปเรียนการออกแบบอะไรนะ การออกแบบ Universal Design แล้วก็การละลายพฤติกรรมเรื่องการป้อนอาหารซึ่งกันและกันนั่นคือการช่วยเหลือกันตอนแรกคือเขาอายก็ก็คือบางคนก็ไม่ชอบก็ต้องเข้าใจ แต่ก็เลยผมเซนก็เลยเข้าใจว่ามันจะเป็นว่าถ้าหาก ใครคนใดคนหนึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ต้องป้อนข้าวกันนะ มีการแล้วก็ มีการถ่ายรูปด้วยโอ้เออ อันนี้คือเล่าประสบการณ์การเป็นรุ่นที่สิบสองในการวิชาเรียนออกแบบ เรียนวิชาโปรแกรมสำนักงาน อันนี้คือ ปัญหาพลาสติก บางคนพลาสติกของผมที่ของผมจะชอบใช้ซ้ำ ผมจะเป็นคนที่ชอบใช้ซ้ำ ชอบทำอะไรซ้ำๆนี่แหละ อันนี้คือการออกแบบบรรจุภัณฑ์หลากหลายสีคล้ายกับกล้องจุลทรรศน์ ทำตอนเด็กผมทำกล้องจุลทรรศน์ก็คือตัดกระดาษรูปสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็เอากระจกมาปะแล้วก็ใส่รูปกระดาษใส่กระดาษห่อของขวัญจะติดแล้วก็เอากระจกใส่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยเอาเศษกระดาษไปใส่แล้วก็ห่อด้วยพลาสติกใส่มันจะมีออกมาหลายๆสีเนี่ยคือทำประดิษฐ์แต่เด็ก เพราะว่าพ่อแม่ผมเป็นครูก็เลย สอนวิธีไปตัดกระจกตอนอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ บ้านหนองใหญ่ ซอยยิ้มประยูนเพราะว่าซอยยิ้มประยูนขึ้นชื่อเรื่องการตัดกระจกมาก แล้วก็นี่ การออกแบบด้วยหลอดแล้วก็การออกแบบ สถาปัตยกรรมนี่คือโครงงาน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเรายังอยู่ที่ห้องคณะศิลปศาสตร์ของโซล่า
ฝนจะตกแล้ว
อันนี้มีขนมมีของรางวัล ขาย นะครับ ใครอยากจะมาเรียนโซล่าแต่ว่าโซล่ามันค่อนข้างจะไม่เหมือนกับ ออกเคมิเทิลเคมิเทิลจะมีหลากหลายแต่โซล่าจะมีแค่ปริญญาโทกับปริญญาตรีจะไม่รู้ว่าสายอะไร โซล่าในของมจธส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ถ้าวาดขีดเขียน โอเคนะครับ อันนี้เขามีขายของด้วยขายแก้วน้ำตึกศิลปศาสตร์ ใบประกาศนียบัตรโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตึก แอล เอ็กซ์ นะครับ โซนนี้คือโซนทุนการศึกษา portfolio สำหรับผมขออนุญาตผ่านเพราะเนื่องจากว่า ผมเป็นเด็ก สี่แปด แล้วก็เคยมา สอบ entrance ที่นี่เป็นรุ่นสุดท้าย เนี่ยนะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสอบ entrance ที่นี่ เป็นรุ่นสุดท้าย ก็คือมีนาคมปี สี่แปด นะครับ อันนี้เป็นโซนการศึกษา หลักสูตรคณะศิลปศาสตร์สาขานวัตกรรมการบริหารดิจิทัล อันนี้คือตัวอย่างนะแต่สำหรับผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่า อันนี้ดูตัวอย่าง ของผมไม่เอาไปเพราะว่าเนื่องจากว่า ให้ดูถ้าอยากรู้ว่าอะไรให้กดโพสต์ได้ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมจบไปแล้วเพราะว่าผมเป็นเด็กสี่แปดแล้วเคยสอบเอนทานแล้ว แล้วก็สอบเอนทานที่นี่ด้วย แล้วก็ วิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็หลักสูตร วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ขาย เพราะว่าปีที่แล้วผมทำสติ๊กเกอร์ ขายด้วย ของรุ่นที่สิบเอ็ดเพราะว่าผมเรียนออกแบบสื่อในรุ่นที่สิบเอ็ด เกม เอ็กซ์ โอ สี่คูณสี่ นะครับ อันนี้ถ่ายไปแล้วตอนเช้าขออนุญาตข้ามไปเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายที่ตึกสอง ไม่รู้ว่ามีอะไรตึกตกค้างหรือเปล่าปะตามมาครับต้อนรับเข้าสู่อาคารเรียนรวมสองเรามาดูในกิจกรรมด้านในกันครับ โอ้โหเด็กกันเยอะกันมากเลย วันนี้เป็นวัน Open House มันมีสามวัน อันนี้เป็นเกมต่างๆนี้เอง เรามาดู ธาตุแท้ของบุหรี่ไฟฟ้าน่ากลัวมาก ทั้งนิโคตินกลีเซอรีน กลีเซอรีนนี้เป็นไว้ใช้กำลังบำรุงผิวโพลีไพรีนไกลคอลและสารแต่งกลิ่นและรสชาติ มันจะมีกลิ่นเยอะมาก เพราะฉะนั้น หนูหนูน้องๆอย่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันนะครับ สภานักศึกษามจท ทุกมหาลัยก็จะมี สภานักศึกษาบางที่ก็จะตรวจระเบียบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยมันอาจจะรู้สึกรำคาญ ก็ได้ มาสมัยไหนแล้วไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปตรวจเสื้อผ้าหน้าผมอะไร อันนี้คือชมรมต่างๆเช่นชมรมการละคร อันนี้ชมรมชมรมไฟฟ้าวิชาการเมื่อกี้คลิปมันถูกตัดไป องค์กรนักศึกษา ชมรมพุทธศาสตร์ ชมรมคริสเตียนชมรมมุสลิมที่นี่มีค่อนข้างมีมุสลิมเพราะว่า เป็นโซนมุสลิมฝั่งทนทางตอนใต้ ชมรมร้องเพลงประสานเสียง ชมรมดนตรีไทย ตอนเทิงสากลชมรมนาฏยโขละครชมรมเต้นและชมรมเชียร์คทาการ ถ้าเป็นผมผมจะขออยู่ชมรมถ่ายภาพดีกว่าเพราะ ผมชอบถ่ายรูป Kmutt อี เอ็ม เอส Volunteer ชมรมช่วยเหลือคน ที่สภานักศึกษา นะ ชมรมพัฒนาชนบท อันนี้จะต้องไป ชมรมพัฒนาชนบทจะต้องไปดูตอนธรรมศาสตร์ ในตอนที่มีชื่อว่า กำเนิดธรรมศาสตร์และการเมือง ในตอนที่ vlog Rally นะครับ ชมรมศิลปะวัฒนธรรม มีขิมโขนด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มันจะมีห้องโรงพิมพ์ห้องต่างๆเยอะเดี๋ยวเรามาดูร้านอาหารกันอันนี้คือข้าวไข่เจียว แต่เขาไม่ได้ขายน้ำพริกเสียดาย ไอติมทอด แล้วก็มีปลาหมึก โอ้ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลยชา เตี๋ยวมีคลุก แล้วก็โยสตรอเบอรี่โยเกิร์ต หมูทอดคลุกฝุ่นอันนี้น่าจะหมดแล้วสถานน้ำอัดลม ลุมยำพรินติ้ง อันนี้น่าจะหมดแล้ว อี ซี ที เหนื่อยแล้วเอาไอติมไปกินตรงนู้นก็มีเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะ ร้อยฝันปั้นผ้าก็จะมี gift shop ขาย อันนี้ขนมปัง ร้านไข่แต่แจกกิ่งล้วงไข่ อันมีรูปคาปิบาร่าด้วย โยนบอล นีโอคัลเลอร์ อันนี้ ทาสีตุ๊กตา อี ซี ที สร้างสรรค์ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตรงนี้เราอยู่ตึกเฟียสแล้วนะครับ ซี เอ็ม เอ็ม Bingo มีของขาย ให้อาสา พี ที อี โดนใจแต่ไม่โดนโฟม ถ่ายรูป บริจาคตามศรัทธา จับสลากของ มาจับโยธาเดี๋ยวเราไปด้านในกัน นี่คือบูธสุดท้ายที่เราจะไป อันนี้คือจุดลงทะเบียนขาเข้า เรามาดู สาขาต่างๆของครุศาสตร์อุตสาหกรรม ก็มี เทคโนโลยีทางการศึกษา ซึ่งผมจะไปเรียนรามคำแหงใน เดือนหน้า สมัครเดือนหน้า เทคโนโลยีการพิมพ์บรรจุภัณฑ์ ครุศาสตร์อุตสาหการ วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดีย วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ครุไฟฟ้า ครุเครื่องกลและครุโยธา จะมาดูเวิร์กช็อป Live เอ อาร์ นี่คือทำ เอ อาร์ แล้วก็เทคโนโลยีการศึกษาคิดปุ๊บไทยปุ๊บ คิดปุ๊บ production ปุ๊บส่วนมากก็คือจะเรียนวิชาจากคณะเฟียสนี่แหละ แล้วเราไปดูด้านในกัน คิดปุ๊บครับ อันนี้คือไปเรียนแล้วในรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ของผมตอนนี้เรียนในรุ่นที่สิบสองของ โปรแกรมสำนักงานครับ ไม่ตอนนี้ฝึกงานอยู่ไม่บอกว่าฝึกงานที่ไหน นี่คือ โซนถ่ายรูป โซนถ่ายรูปนะครับ โซนถ่ายรูปโอ้โหคนเยอะ นี่โซนถ่ายรูปนะครับ โอเคครับ แจกฟรีตัวหนังเอ็มเจน ใครมาที่ตึกเฟียสให้มาที่นี่เลย แจกบัตร ส่วนลดหนังจากเมเจอร์ฟรีเดี๋ยวผมก็จะสแกนแล้วครับ โอเคครับแถมได้ป๊อปคอร์นด้วยครับ โอเคครับตอนนี้ผมจะขอปิดคลิป ใน Moe Traveller เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ Moe Traveller สามารถ สนับสนุนการทำงานได้ที่โคฟี่เริ่มต้นที่ สิบเอ็ด บาทครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและบริจาคครับ สวัสดีครับ